ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันดีที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มารับซื้อผลผลิตผลโกโก้สดผลสุกสายพันธุ์ I.M.1 ที่สวนของคุณสมปองคุณสุมาลีพิมพ์ประพัฒน์นะครับที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทอันนี้เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ภาพรวมนะครับโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของคุณสมปองคุณสุมาลีปลูกไว้ตั้งแต่ปลายปีหกหนึ่งนะครับและอายุตอนนี้นะครับสองปีสี่เดือนประมาณนี้นะครับและเรามารับซื้อผลผลิตไปรอบที่สองรอบที่สามแล้วนะครับหลายรอบแล้วและนี่ก็เป็นสวนภาพรวมนะครับเป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของคุณสมปองคุณสุมาลี ปลูกไว้จำนวนครับแปดร้อยห้าสิบต้นนะครับ จำนวนห้าไร่นะครับอันนี้เป็นสวนโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้ออร์แกนิกนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีผึ้งอยู่นะครับมีเกาะอยู่ที่ ต้นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 และ โกโก้ต้นนี้ก็รู้สึกดกมากนะครับเราจะเห็นนะครับโคนต้นนะครับอันนี้นะครับ ที่โคนต้นนี่ฮะผลโกโก้ดกมากนะครับต้นที่ผึ้งเขามาเกาะอยู่ นะครับอันนี้นะครับ นี่เป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ของคุณสุมาลีคุณสมปองพิมพ์ประพัฒน์นะครับที่อำเภอสรรคบุรีส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ เราส่งเสริมการปลูกก็คือใช้หลักการการตลาดนำการผลิตนะครับเพราะว่าเรามีโรงงานแปรรูปแล้วนะครับเรามีตลาดส่งออกแล้วนั่นคือตลาดที่ชัดเจนและแน่นอนนะครับรอให้เกษตรกรปลูกในจำนวนหกล้านห้าแสนต้นนะครับรับรองไม่ล้นตลาดแน่นอนเรารับซื้อผลผลิตจากโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เท่านั้นนะครับมาร์คลินช็อกโกแลตจะไม่รับซื้อผลผลิตโกโก้สายพันธุ์อื่นเพราะว่าคุณสมบัติของโกโก้ สายพันธุ์ I.M.1 กับสายพันธุ์ ชุมพรหนึ่งนั้นมันแตกต่างกันนะครับเราจะบอกให้เห็นว่าสายพันธุ์ I.M.1 นั้นเป็นโกโก้หอมนะครับ ลักษณะเด่นของเขาสามารถปลูกได้ทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ เวลาปลูกแล้วจะให้ผลผลิตสูงนะครับลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนานหกสิบปีนะครับ ปลูกง่ายโตเร็วทนแล้งให้ผลผลิตสูง หมักแล้วไม่มีกรดไม่มีแก๊สนะครับ มีกรดต่ำ ไขมันสูงในเมล็ดนะครับเฉลี่ยไขมันในเมล็ดสูงเฉลี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นลักษณะเด่นของโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 และโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ได้รับการพัฒนาค้นคว้าวิจัยโดยท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีเรามีผู้ ค้นคว้า วิจัยและพัฒนาสายพันธุ์ที่ชัดเจน คือท่านรองศาสตราจารย์ดรสรละอองศรีสาขาไม้ผลคณะผลิตกรรมการเกษตรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เป็นลักษณะของเรื่องของสายพันธุ์นะครับ ที่เราบอกว่า โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 ก็คือหมักแล้วกรดจะต่ำนะครับ เมล็ดแห้งสะอาดมีกลิ่นหอม คุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นการปลูกโกโก้นะครับ ขอแนะนำเป็นสายพันธุ์ I.M.1 เป็นโกโก้ที่มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาดนี่คือสำคัญที่สุดนะครับ อ่านี่เป็นสายพันธุ์ I.M.1 นะครับ ออกตั้งแต่โคนต้นแบบนี้นะครับ สวนของคุณสมปองคุณสุมาลีนะครับ อายุสองปีสี่เดือนนะครับ นี่ ถ้าเราปลูกโกโก้ เราปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ ถ้าเราจะให้มั่นคงยั่งยืนต้องมีตลาดที่ชัดเจน มีตลาดรองรับนะครับ ก็คือตลาดไม่ใช่ตลาดเรารับซื้อหน้าสวน แต่เป็นตลาดที่เราซื้อแล้วส่งโรงงานแปรรูป โรงงานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วส่งไปตลาดต่างประเทศส่งออกไปนั่นแหละนั่นคือตลาด ที่มั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นคำว่าตลาดไม่ใช่ตลาดที่ บริษัทประกาศรับซื้อหน้าสวน แต่เวลาหมักแล้วแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว ไม่ทราบว่าจะส่งออกที่ไหน นั่นคือปัญหาที่เกษตรกรจะได้เจอนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตรับซื้อผลผลิตผลโกโก้สด I.M.1 แล้ว เราเข้าโรงงานแปรรูปที่มาร์คลินช็อกโกแลต มาร์คลินช็อกโกแลตหมักแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ และส่งตลาดต่างประเทศนะครับ ทั้งเมล็ดโกโก้แห้งและผลิตภัณฑ์ที่มาร์คลินผลิต คือฝรั่งเศส อิตาลี ญี่ปุ่น และสิงคโปร์ นี่คือตลาดที่ชัดเจนตลาดปลายทางที่โกโก้สายพันธุ์ I.M.1 เราส่งเสริมปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกษตรกรที่คิดจะปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจพืชแห่งอนาคต ขอแนะนำเป็นโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นะครับ ส่งเสริม ดูแลการปลูกและรับซื้อผลผลิตคืนโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ทำสัญญารอบละ สิบ ปี แล้วต่อสัญญาไปเรื่อยๆ และเกษตรกรต้องทำสัญญากับ มาร์คลินฟาร์มอีกหนึ่งฉบับ มาร์คลินฟาร์มทำสัญญากับเกษตรกรรอบละ สามสิบ ปี เราทำสัญญาสองฉบับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรว่า ปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 แล้ว เรารับซื้อแน่นอน เรามีตลาดแน่นอน เพราะฉะนั้นเราไม่ทิ้งเกษตรกรนี่คือการสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจที่จะปลูกโกโก้นะครับ ขอแนะนำเป็นโกโก้หอมสายพันธุ์ I.M.1 สามารถสั่งจอง เก้าพัน เพื่อจะปลูกใน ปีหกสี่ เราสามารถสั่งจอง เก้าพัน ผ่านผู้ประสานงานหรือผู้นำกลุ่มในเขตพื้นที่นั้นๆ หรือสั่งจองโดยตรงกับ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับ นี่คืออ่าช่องทางที่สมาชิกเกษตรกรที่จะปลูก ที่จะปลูกโกโก้ต้องนึกถึงปัจจัยสำคัญนะครับ ปัจจัยหลักเลยก็คือ โกโก้สายพันธุ์ดี มีโรงงานแปรรูปดี และมีตลาดรองรับ นี่ก็คือ ปัจจัยหลักในการส่งเสริมการปลูกนะครับ ถ้าไม่มีตลาดรองรับที่ชัดเจน ไม่มีตลาดปลายทาง อนาคตข้างหน้าความมั่นคงยั่งยืนของเกษตรกรก็จะไม่มีนะครับ อันนี้นี่เป็นผลโกโก้สด นะครับ ซึ่งอายุ สองปี สี่เดือนนะครับ เป็นของคุณสุมาลีคุณ สมปองพินประพัฒน์ที่อำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนี่ครับ ต้นเล็กขนาดนี้นะครับ เราจะตัดแต่งทรงพุ่มเมื่อประมาณปีครึ่งนี่ฮะต้นเล็กประมาณนี้ก็ติดดอกออกผลอย่างนี้นะครับอ่าลองดูนะครับ นี่คือผลผลิตนะครับ นี่เป็นผลโกโก้สดนะครับ ซึ่งยังไม่สุกน่าจะอีกประมาณหนึ่งเดือน เราก็เก็บขายได้นะครับ เนี่ยฮะก็ออกแบบนี้นะครับ ต้นเล็ก ไม่สูงใหญ่ นะครับ นี่เป็นภาพรวมสวนของคุณสมปองคุณสุมาลีนะครับ ที่อำเภอสรรคบุรีนะครับ เรามีปัจจัยหลักคือโกโก้สายพันธุ์ดี มีโรงงานแปรรูปดี มีตลาดรองรับที่ดีนะครับ นี่คือปัจจัยหลัก และปัจจัยรองที่จะให้เกษตรกรประสบความสำเร็จก็คือ อ่าหนึ่งต้องมีน้ำนะครับ ต้องปลูกแบบมีน้ำสองต้องปลูกแบบอินทรีย์ สามและต้องมีเทคโนโลยีการหมักนั่นนะครับ นี่คือปัจจัยที่จะทำให้เกษตรกรประสบความสุขความสำเร็จได้ ในการปลูกพืชเศรษฐกิจ พืชทางเลือกแห่งอนาคตคือโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 สนับสนุนดูแลติดตามทำสัญญาซื้อขายผลผลิต นะครับ โดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดนะครับ และมาร์คลินฟาร์มนะครับ เกษตรกรที่สนใจแนะนำจองกล้าพันธุ์ได้กับผู้นำกลุ่มผู้ประสานงานในเขตพื้นที่จังหวัดนั้นๆ เพื่อปลูกในรอบปี หกสี่ และสามารถ สั่งจองกล้าพันธุ์ได้โดยตรงที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด นะครับอาอยากให้ดูอีกต้นหนึ่งครับ นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ นี่ เป็น ผลผลิตนะครับ นี่สวนของคุณสมปองคุณสุมาลีนะครับ เป็นผืนนานะครับ ยกล่องนิดนึง ปลูกระยะห่างสามคูณสามสลับฟันปลาและยกล่องนิดนึงเนี่ยฮะ การยกล่องนี่ครับ เราก็จะเห็นร่องนะฮะเห็นร่องสวนนิดนึง นะครับ คุณสมปองคุณสุมาลีทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ นะครับทำงานบริษัททั้งสามีภรรยาเสาร์อาทิตย์ก็จะกลับมาดูแลสวนนะครับนะฮะ ครับก็ในทริปนี้นะครับ ในคลิปนี้ สมาชิกเกษตรกรได้ดูแล้วฟังแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ ติดตามรับทราบข้อมูลในเรื่องของสายพันธุ์โกโก้ที่จะปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสมาชิกเกษตรกรที่สนใจนะครับ กดไลค์กดแชร์และ สามารถสั่งจองกล้าพันธุ์ได้ผ่านบริษัทโดยตรง ดร.พัฒน์โกโก้ เจ พี วาย โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องกราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีครับ